บอสบิ๊กสุดทน บอกว่ามึงเจอกูแน่ทำกับกูถึงขนาดนี้ กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่นอน
อืม
เอาชื่อลูกกูมาหากินขนาดนี้ ยังทำกับกูถึงขนาดนี้ รับรองได้เลยว่ามึงเจอดีแน่นอน เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วพี่น้อง
อืม
ล่าสุดพี่น้องคะบอสบิ๊กได้ออกมาเคลื่อนไหวเตือนนะคะ เพจหนึ่ง ซึ่งทำให้บอสบิ๊กเนี่ยถูกมองไปในทางที่ไม่ดีหรือว่าเรียกทัวร์นะคะ
อืม อืม
ไปลงที่บอสบิ๊ก
อืม
ทำให้บอสบิ๊กเนี่ยสุดทนได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ ซึ่งตอนนี้บอกเลยนะว่าดราม่านะคะ เรื่องการขายบ้านแล้วก็ดราม่าอดีตคู่รัก อย่างแพรวพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กตอนนี้เป็นดราม่าที่ถูกจับตามองแล้วก็เป็นกระแสในสื่อโซเชียลแล้วก็โลกออนไลน์เป็นอย่างมาก
อืม อืม
ไม่ว่าทั้งคู่จะทำอะไรพี่น้องคะก็กลายเป็นประเด็นและถูกพูดถึงล่าสุดเกิดอะไรขึ้นสาวกุ๊ก
อืมมีเพจหนึ่งที่นำรูปลูกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือนำรูปของนาริตะโตเกียวและไม่ใช่เอาแค่รูปเอาชื่อด้วยสร้างเพจขึ้นมาแล้วผู้ติดตามก็เยอะด้วย
อืม
54,000แล้วสร้างความเข้าใจผิดให้กับแฟนคลับด้วยนะแฟนคลับมองไปพุ่งเป้าไปที่แพรวพราว
อืม อืม อืม
ว่าแพรวพราวเป็นคนตั้งเพจนี้ขึ้นมาเป็นเจ้าของเพจนี้ขึ้นมาเพื่อมาโจมตีพ่อของลูกด้วย
เป็นเจ้าของเพจนี้ อืม
แซะพ่อของลูกด้วยเพราะในเพจนี้ส่วนมากจะลงรูปภาพลงคลิปของแพรวพราวกับน้องซัน
อ่า
เออ แล้วพอลง รูปคู่ในอดีตบิ๊กกับแพรวพราวทุกคนก็เลยไปดราม่าใส่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใส่บิ๊ก
อืม อืม
ว่าลิ้นไม่มีกระดูกบ้าง
อืมอืม
พูดกลับไปกลับมาผู้ชายคนนี้เชื่อใจไม่ได้นะ
อ่า
โดนด่าสารพัดตอนนี้เดือดกันมากเลยแฟนคลับเหล่าแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ทน
อืม
ก็เลยออกมาคอมเมนต์โต้เถียงกันสนั่นหวั่นไหวเลยในโลกโซเชียลในเวลานี้เลย
อืม อืม
แล้วพี่หนุ
อืม่
มโรงงานแคบหมูที่
อ่า
ดูแลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ตอนนี้เนาะใส่ใจทุกเรื่องราวดูแลอะไรของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกอย่าง
อืม
แล้วออกมาโพสต์ด้วย
อืมคนใกล้ชิดที่สุด
ออกมาโพสต์ค่ะนี่ค่ะพี่น้อง
อ่ะโพสต์ว่าอะไรบ้างสาวกุ๊ก
พี่หนุ่มก็ขอปิดรูปหน้าลูกหน่อยเนาะ
นุกจ้ะ
แต่เปิดคำพูดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อืม
ที่เดือดในตอนนี้
อืม อืม
พี่หนุ่มก็ได้โพสต์ว่าถามจริงๆเถอะเพจนี้ล่ะที่ทำให้หลายๆคนรู้ความจริงและเปิดความลับบางอย่างออกมาเอาเลยครับด่าเยอะๆสลับแอคเขาดีๆนะอย่าหยุดละแต่จะบอกให้นะว่ามันตามได้เด้อตะเองแฮชแท็กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันตามได้ว่าใครเป็นเจ้าของเพจใครเป็นแอคเขาเขาจะตามถ้าเขาได้แจ้งความเอาเรื่องใช่ไหมดำเนิน
อืม อืม
ตามกฎหมายค่ะแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะไปคอมเมนต์
อืม อืม
ใน น่าจะเป็นในคลิป ในคลิปหนึ่งที่ มีผู้ใหญ่ฟินแลนด์กับแพรวพราวในอดีต
อืม
ที่ได้บอกว่าบ้านหลังเนี้ยที่สร้างขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็สร้างไว้เพื่อลูกแหละ
อืมอืม
นี่ในคลิปนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
ในพื้นที่ของแพรวพราวตอนนั้นเนาะในตอนนั้นที่เรายังไม่รู้ว่าพื้นที่เนี้ยเป็นของใครจริงๆในที่ดินชื่อใครจริงๆ
อืม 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 อืม
นั่นแหละที่ผู้ใหญ่บ้านที่ทุกคนเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านสร้างบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะใกล้ๆบ้านกับแพรวพราวใกล้บ้านแพรวพราวเลยติดกันเลยแหละ
อืม อืม
นั่นแหละแล้วทีนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เดือดสุดทนเลย
อืม
ไปคอมเมนต์เลย
อืมโหคอมเมนต์เลยทันที
ว่า โพคอมเมนต์ว่าเอารูปลูกกูมาหากินแล้วมึงยังกล้ามาแซะกูอย่าว่ากูใจดำนะเพจนี้เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ แล้วเพจนี้ไม่กลัวค่ะ
อืม
ออกมาโพสต์อีกนะคะ
อืม อืม
อ่ะดูซิออกมาโพสต์ว่ายังไงอีก
อ่า
เนี่ยนี่ตัวเนี้ย
อ่ะ เพจนี้มีการตอบกลับซะตอบกลับพี่น้องบอกว่ากลัวที่ไหน
อ่านตัวนี้ก่อนไหม
อ่า
ยังไม่ได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงด้วยพี่น้องค่ะไล่เรียงไทม์ไลน์ก่อนไทม์ไลน์นะคะก็คือ เพจเนี้ยโพสต์แบบนี้นะโพสต์แบบนี้ว่า ยังไม่ได้ใส่ร้ายพ่อเขาเลยพอเขาพูดความจริงก็รับไม่ได้แปลกมากเนาะ
อืม
อีโมจิหัวเราะพ่อเขาพูดเองนะสุดท้ายแล้วก็เป็น
อืม
ของลูกลืมไปหมดแล้วเหรอคะ
อืม
คือบอสบิ๊กบอกว่าที่ผืนนั้นก่อนหน้านี้เนาะจะมอบให้กับลูกเป็นสมบัติกับให้ลูก
อืม ที่บ้านอะไรสมบัติทุกอย่าง
ไม่ขายไปไหนหรือว่าอะไรยังไงใครคือให้เขาอยู่แล้วก็ในอนาคตมันก็เป็นของลูกแต่วันนี้คือประกาศขายทั้งเพจนี้ก็เลยเอาคำพูดบอสบิ๊กมาบอกว่านี่แหละยังไม่ได้ใส่ร้ายพ่อเขานะพ่อเขาจำไม่ได้หรือว่าวันนั้นเคยพูดเอาไว้ว่าสมบัติตรงนี้จะให้ลูกทีนี้นะคะทัวร์ก็ไปลงบอสบิ๊กว่าลิ้นไม่มีกระดูก
อืม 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 อืม
บอสบิ๊กก็เลยได้เข้าไปคอมเมนต์อย่างที่สาวกุ๊กอ่านเมื่อกี้เนาะเข้าไปคอมเมนต์ปุ๊บนะคะเพจนี้ก็ได้มีการตอบกับบอสบิ๊กขึ้นมาอีกทีว่ากลัวที่ไหนนะคะแล้วมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ
อืม อืม
พอพูดความจริงรับไม่ได้แซะแม่เขาตลอดอยากกินลูกอมก็จัดมากูอยู่อุดรนะฟินแลนด์คาเฟ่กูก็ไปเหยียบมาแล้วเอ๊ะใครเป็นเจ้าของเพจ
อืม อืมแล้วมีต่อด้วยนะข้างล่างเนี่ยกลัวที่ไหน
อืม
แล้วอีกกี้ก็ไปคอมเมนต์ต่อว่ามึงจะด่าพ่อเขามึงเอารูปลูกเขาออกก่อน
อ่า อืม
ตั้งโปรไฟล์รูปลูก คือแบบนี่แหละแล้วก็มาตอบคอมเมนต์นี่ไง
อืม
เอารูปออกเหรอไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาตอบผู้ยอนฟรีแลนซ์ด้วยนะ
เออ
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาแอดมาดิชมก็ว่ากลัวอะไรล่ะอยากกินลูกอมก็มากูอยู่อุดร เออ
เออ
เออ ไม่เตือนติ่งเหรอ แฮชแท็กหาแพรวพราวด้วยนะ
อืมอืมอืม
บอกว่าไม่เตือนติ่งหรอเป็นแม่คนป่ะหรือรู้จักกัน
อืม
มึงคิดดีๆจะเปิดเพจด่าพ่อเขาก็เอารูปลูกเขาออกก่อนไม่มีใครเขากลัวมึงเหมือนกันเพจอยู่ในไทยไปเรียนเล่นเฟซใหม่ปิด location ยังไม่เป็นแล้วมึงจะฟ้องกับเขาเรื่องอะไรเขาไม่เคยทำอะไรมึง
อืม
แล้วก็แฮชแท็กหาแพรวพราวด้วยพัฒนันทศรักษาในเฟซจริงเลยเป็นแม่เด็กมาดูไม่เตือนมันหน่อยหรอแพรวพราวอย่างน้อยจะด่าก็ควรลบลูกๆเขาก่อนก็คือ
อืม อืม
เพจหลายๆเพจแฟนคลับหลายๆคนก็คืออยาก ก็คือปกป้องลูกด้วยแหละ
อืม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 
เพราะในชื่อเพจนี้สร้างมาในชื่อนาริตะโตเกียวแล้วนำรูปนาริตะโตเกียวไปสร้างโปรไฟล์แล้วหน้าปก
นาริตะโตเกียวอืม
แต่เอามาด่าเอามาแซะพ่อของลูก
อืมอืมอืม
นี่หลายๆคนก็เลยโยงไงว่า
อืมอืม
เป็นเพจใครหรือเปล่าแล้วหลายคนก็สงสัยว่าเป็นของแพรวพราวสร้างขึ้นมาหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวขอพูดประเด็นว่าถ้าแพรวพราวสร้างขึ้นมาอีกกี้บอกว่าปิด อันนี้ใช่ไหม location
location ปิดอะไรหน่อย
แพรวพราวเก่งเรื่องเพจ
ไม่ทำหรอก
แพรวพราวเก่งเรื่องเพจไม่งั้นเขาปิดได้แล้วถูกไหมถ้าเขาบอกว่าถ้าแพรวพราวเป็นเจ้าของเพจปิด
เขาจะไปทำทำไม อืม
location ไม่เป็นเนี่ยไม่ใช่และแพรวพราวปิด
อืม
location เป็นแน่นอน
อืม
แล้วก็คงทำได้เนียนกว่านี้ แล้วก็คงไม่เอารูปน้องนาริตะหรือว่าโตเกียวมาเป็นรูปโปรไฟล์
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยนะคะพี่น้องคะคืออันนี้เราคิดนะคะแล้วเราวิเคราะห์ตามความเป็นจริงเนาะว่าแพรวพราวแสงทองจะเป็นเจ้าของเพจได้จริงไหมอันนี้คือน่าจะปัดตกไปนะตรงนี้แต่ในเรื่องของการแซะใดๆคือก็อย่างที่ว่าแหละไม่สมควรเอาลูกเขามาโพสต์แบบนี้ต่อให้จะไม่ชอบพ่อเขานะคะไม่ชอบพ่อเขาจะว่าพ่อเขาใดๆก็ขอเป็นรูปอื่นก็ได้อะตั้งเป็นโปรไฟล์หมาแมวไปไม่จำเป็นต้องเอารูปเขามาตั้งเป็นลูกเขามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์แบบนี้แล้วมาด่าพ่อเขามันก็เลยทำให้เขาเดือดขึ้นมาทั้งคู่นะคะพี่น้อง่คะอ่ะใดๆคือนะคะพี่น้องคะอย่างที่ว่าเนาะเรื่องเนี้ยมันก็มีหลายแง่หลายงามคนนั้นก็บอกว่าอยากให้จบคนนี้ก็บอกว่าอยากให้จบแต่มันก็มีอะไรที่จุดประเด็นอยู่เรื่อยๆ
อืม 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 ใช อืม จุด ขึ้นมาเรื่อยๆอืม
รวมไปถึงเพจดังนะคะคุณกอกี้ก็เหมือนเดิมนะคะเอาจริงมันก็
อืม อืม เขาก็เตือนในเรื่องนี้เพราะว่า
เนาะ
พ่อกับแม่หมายถึงพ่อบิ๊กกับแม่แพรวก็ได้เตือนอยู่ว่าเตือน FC ว่าจะก่อดราม่าอะไรได้แต่อย่ามาเกาะกับลูก
อืม อ่ะใช่
อย่าเอารูปลูกหรืออะไรมาหากินอะไรอะไรประมาณนี้
อืมอืม
ผู้ใหญ่ฟินแลนด์คงไม่ทน
ตรงนี้
ต่อตรงนี้ต่อไปก็คงตามคนนี้ให้ถึงที่สุด
อืม
เพราะเอารูปลูกเขามาด่าพ่อเขา ค่ะพี่น้อง
อืมจ้ะ
ก็ต้องฮู้และเร็วนี้ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็ต้องจัดการแล้วก็ต้องฮู้ว่าเป็นไผเนาะ
อ่ะ ใครจ้ะ
อืม
ใดๆก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะเราเองก็ทำสื่อโซเชียลเหมือนกันเนาะสาวกุ๊กเนาะก็อยู่ให้มันพอเหมาะพอควรนะคะพี่น้องคะหรือว่า
อืม ใช่
เราทำข่าวหรือว่าคอมเมนต์ใครเนี่ยเรามีสิทธิ์นะคะแต่ว่าให้มันพอเหมาะพอควรแล้วกันอย่าแบบว่า
อืม ระวังด้วยในการคอมเมนต์ในการพูด
ใช่ ใช่
อย่าทำให้คนอื่น อย่าทำให้ศิลปินที่ตัวเองชอบดูดี แล้วด้อยค่าอีกคนเหยียบอีกคนอืม
ถูกต้องใช่ครับอะ
อืม
ยังไงเราทั้งสองคนจะมาอัปเดตนะคะประเด็นข่าวสารที่นี้ก่อนใครที่ช่องซาวกุ๊กเคมาลาแล้วก็
อืม ค่ะ
ช่องมักหมอลำนิวสำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ